สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับช่วงดูสกิลตัวละครใหม่ก่อนเข้าเกมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตัวละครใหม่ที่จะเข้าเกมใน Epic 7 เนี่ยเป็นตัวละครอะไรแล้วก็สกิลเนี่ยน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละ
So,
หลับตาลง ช้าๆ
close your eyes.
ให้ฉัน กอดคุณไว้นะคะได้เลยเดี๋ยวพี่ให้น้องกอดเองน้องโรน่าใครทำน้องร้องไห้
Let me hold you. That twilight glimmer.
ใครทำน้องของ
Is that the color of your heartbeat?
พี่ร้องไห้ สกิลสวยมากครับแล้วก็น้องเนี่ยน่ารักมากๆเลย
Did you come to see me?
สำหรับ Requiem roana เป็นสาย mage ธาตุ มืดนะครับ
Requiem Roana, once Luluka's closest friend, and now one of the most renowned models in the universe,
เป็นอดีตเพื่อน
found herself drifting apart from Luluka over time.
กับ ลูลูกะธาตุมืดนะครับเป็นหรือว่าดีไซเนอร์ลูลูกะ
Amidst this separation, Roana developed conflicting emotions of love and resentment towards Luluka.
ก็ เป็น จักรวาล canon หรือ ว่าจักรวาลเนื้อเรื่อง เสริมนะครับสำหรับตัว ของ
Recognizing Roana's vulnerability and longing for connection,
ดีไซเนอร์ลู ลูกะแล้วก็ตัวของ Requiem roana เป็นจักรวาล
Straze manipulated her into becoming the muse for his fashion brand, Dies Irae.
ที่ เป็นพวกดีไซเนอร์ครับแล้วก็บอสใหญ่เนี่ย
Unbeknownst to her, she became an integral part of Straze's grand scheme
เป็น สเตรท นั่นเอง สเตรท ที่
to create a garment using a fabric cut from the universe itself.
จะยึด จักรวาลหรือว่าผ่าดวงดาวนั่นเองครับเป็นบอสใหญ่ เดี๋ยวเราไปดู stat เริ่มต้นของ
Requiem Roana
Requiem roana กันครับ stat เริ่มต้นของ Requiem roana เนี่ยสำหรับพลังโจมตีเนี่ยมาถึง 1,316 เป็นพลังโจมตีที่สูงมากครับสำหรับสาย mage แล้วก็เลือดเนี่ยมาถึง 4,777 เนี่ยเลขสวยเลยถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นเลข 8 เนี่ยอันนี้เป็นเว็บการพนันเลย เป็นเลือดที่สูงเหมือนกันครับสำหรับสาย mage แทบจะเป็นแท้งได้เลยสำหรับเลือด 4,077 แล้วก็ speed เนี่ยมาถึง 108 ผมมองว่าเป็น speed ที่ต่ำครับสำหรับสาย mage 108 เนี่ยแล้วก็ defense เนี่ยมาถึง 715 15 กันเลยเป็น defense ที่สูงมากๆแทบจะเป็นแท้งเลยแล้วก็ crit chance crit damage เนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับมาเป็น stat ดาดๆธรรมดาเลยแล้วก็ stat ที่เพิ่มมาอีก stat หนึ่งก็คือ stat effectiveness มาถึง 18% แล้วก็ส่วน imprint เนี่ย การอัพให้กับเพื่อนเนี่ยจะเป็นการอัพพลังโจมตีให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยอยู่ที่ 10.8% ส่วนการอัพให้กับตัวเองเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Effectiveness เนี่ยให้กับตัวเองเนี่ยอยู่ที่ 27% เมื่อรวมกัน 18% เนี่ยก็จะเป็น 45% ครับเป็นสาย damage CC นั่นเอง สำหรับ Requiem Roana
Is a 5-star dark elemental mage. She has high effectiveness and can increase her effectiveness further through her imprint concentration.
เนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าเธอมี Effectiveness ที่สูง แล้วก็สามารถ เพิ่ม Effectiveness เนี่ยได้จาก การเพิ่ม
Skill 2.
Imprint นั่นเอง สำหรับสกิลที่ 2 เนี่ย Boundless Obsession เนี่ยบอกว่าความลุ่มหลงไร้ขอบเขต สำหรับสกิลที่ 2 เนี่ยเป็นสกิลติดตัวนะครับบอกว่า ทำการลด เกจของฝั่งตรงข้ามเนี่ยตาม speed ของตัวเองโดยที่อิงตาม speed ของตัวเองเนี่ย เป็น speed 50% ของ speed ของโรน่าเองแล้วก็เมื่อ เริ่ม turn ของตัวละครข้างหน้าของเราเนี่ย จะทำการเร่งเกจให้กับตัวของโรน่าเองเนี่ย เร่งเกจได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100%ก็พูดง่ายๆว่าเมื่อเริ่ม turn เนี่ยของฮีโร่ฝั่ง ตัวแรกของเราเนี่ยเช่น CO ก็ได้ที่เริ่ม turn เนี่ยก็จะทำการเร่งเกจให้กับตัวของโรอาน่าเองเนี่ย 100%หรือว่าให้โรอาน่าเนี่ยเข้า turn ได้เลยแบบชัวร์ๆแน่นอนครับแล้วก็ skill นี้เนี่ย cooldown อยู่ที่ 1 turn ก็คือ โรอาน่าได้ใช้ skill เสร็จปุ๊บ ครั้งถัดมาเมื่อตัวละคร ตัวแรกของเราเนี่ยได้เข้า turn เนี่ยโรอาน่าก็จะทำการเร่งเกจ 100%เข้า turn มาอีกรอบหนึ่งนั่นเองเป็น skill ที่ผมมองว่า ดูดีแล้วก็โกงเลยสำหรับ skill
Boundless Obsession.
ที่ 2 ครับ
Reduces the effect of combat readiness increases provided by speed by 50%
เนี่ยเขาบอกว่าลด ความพร้อมรบของฝั่งตรงข้ามเนี่ยตามความเร็วของเราเนี่ย
at the start of the foremost ally's turn, except for the caster.
อิงตามความเร็วของเรา เนี่ย 50% เนี่ยครับจะ เห็นได้ว่า
Increases combat readiness of the caster by up to 100%.
ตัวของ
Can only be activated once per turn.
ไล ก้าเนี่ยเข้า turn ปุ๊บตัวของโรน่าเนี่ยก็ทำการเร่งเกจมาเลย 100%ให้กับตัวเองพูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องบิวโรน่าเนี่ย speed ต้องสูงและเราบิวโรน่าเนี่ยเป็นสายถึกหรือว่าสาย
Skill 3.
damage ต้องสูงก็ได้ไม่ต้องสนใจ speed ก็ได้เพราะว่า ยังไงตัวละครที่เข้า turn ตัวแรกของเราเนี่ยก็จะดึงโรน่าเนี่ยมาเข้า turn ครั้งเข้า turn ก่อนฝั่งตรงข้ามอยู่ดีครับ แล้วก็ skill ที่3เนี่ยบอกว่า skill ที่3เนี่ยบอกว่า Eternal Lament การ พักผ่อนชั่วนิรันดร์ ทำการโจมตี ฝั่งตรงข้ามทั้งหมด แล้วก็ทำการ เพิ่ม skill cooldown ของฝั่งตรงข้าม1 turn นะครับแล้วก็ทำการลด ทำการดันเกจฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วลด เกรดฝั่งตรงข้ามเนี่ย 30% แล้วก็ skill นี้เนี่ย จะไม่ติด critical นะครับแล้วก็ ทำการเจาะเกราะฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วก็ damage ที่ทำได้เนี่ยสามารถ stack ได้ 3 ครั้งด้วยกันก็คือยิ่งใช้เนี่ย damage เนี่ยยิ่งรุนแรงครับแล้วก็ skill นี้เนี่ย skill ที่3นี่เนี่ย ทำการลด cooldown skill ได้จาก 5 turn เนี่ยเหลือ 4 turn แล้วก็การอัพ skill ถึงเลเวล5เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวของโรน่าเองเนี่ยอยู่ที่ skill นี้เนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับ
Eternal Lament.
ก็
Attacks all enemies with a horde of illusions, increasing cooldowns by one turn and decreasing combat readiness by 30%.
พูดง่ายๆว่าเป็น skill เหมือนตัวของฮาวายองเลยคือไม่ ติด critical แล้วก็ เมื่อใช้ skill นี้เนี่ย
Cannot trigger a critical hit and penetrates the target's defense.
ก็อิงตา มพลัง
Increases damage dealt every time this skill is used and can stack up to 3 times.
โจมตี ของตัวเองด้วย เนี่ยเขาบอกว่า damage จะเพิ่มขึ้นทุกครั้งเมื่อใช้
Skill
skill ครับก็คือ เราก็ไม่ต้องสนใจถ้าจะบิวโรน่าเนี่ยโรน่ามืดเนี่ยเราก็ไม่ต้องสนใจตัวของโอกาส critical และหรือว่าตัวของ crit damage และ เราก็ใส่เฉพาะพวก damage สูงๆเลยอาจจะเป็นเลือดได้เยอะ damage สูงๆแบบ ให้อยู่ใน turn นานๆหรือว่า ให้ตัวละครตัวแรกของเราเนี่ยเข้า turn เร็วๆแล้วให้ตัวของโรน่ามืดเนี่ยใช้ skill รัวๆนั่นเองครับ เอาละครับสำหรับสกิลแรกของโรวาน่าเนี่ยบอกว่า Touch of Darkness หรือว่า Come with me the dark side <laughs> หรือว่าสัมผัสแห่งความมืดนั่นเอง บอกว่าอะไรโจมตีศัตรู1เป้า และ ทำการเกราะแตกใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย 65%อันนี้ยังไม่ได้อัพสกิลนะครับ เมื่ออัพสกิลเนี่ยจะมีเพิ่มเปอร์เซ็นต์เกราะแตกเนี่ยเป็น 75%เกราะแตกเนี่ย1 turn แล้วก็สกิลนี้เนี่ย ไม่ทำให้ติด critical ด้วย แล้วก็เมื่อโจมตีสำเร็จเนี่ยจะทำการ proc damage เพิ่มเติมเนี่ยใส่ฝั่งตรงข้ามพูดง่ายๆว่าเป็นสกิลเหมือนตัวของ ฮาวายองเลย เมื่อตีโดนจะทำการ proc damage เพิ่มเติมใส่ฝั่งตรงข้ามครับ อันนี้ก็ น่าสนใจเหมือนกันสกิลแรก คือตีธรรมดาเกราะแตกใส่ฝั่งตรงข้ามไปด้วย proc damage เพิ่มเติมใส่ฝั่งตรงข้ามไปด้วย แล้วก็ ถ้ากด soul burn เนี่ยใช้ soul หนึ่งดวงด้วยกันจะทำการเกราะแตก 100%แล้วก็ทำการเพิ่มเกราะแตกเนี่ยเป็น2 turn จาก1 turn นะครับ
1. Touch of Darkness.
ก็น่าสนใจดีทุกส กิลเลย
Attacks the enemy with magic, with up to 75% chance to decrease defense for one turn.
พูดง่ายๆว่ามันสมกับเป็นตัว ละคร ธาตุแสงมืดแหละ ดูสกิลแล้วแบบ
Cannot trigger a critical hit, and a successful attack deals additional damage proportional to the caster's attack.
ใช้ได้ทุกสกิลเลย โดยเฉพาะสกิล ติดตัวครับที่ ให้ตัวละครแรกของเราเนี่ย
When 10 soul is consumed, increases effect chance to 100%,
เข้า turn เนี่ย แล้วจะดันเกรดโร
and decreases defense of the target for 2 turns.
น่าเนี่ยมา 100% เนี่ย เนี่ยครับ proc มานี่เมื่อกี้ proc มาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูใหม่นะครับ
And decreases defense of the target for
ตีไป 7,000
2 turns.
proc ไป 12,000 แต่ว่ามีเกราะแตก ก็ถือว่าแรงแรงใช้ได้เลย ก็ใครทำ น้องผมร้องไห้เนี่ย
An acclaimed top model feels empty inside.
ก็น่ารักดีครับสำหรับตัวของ Requiem Roana
Players will be able to meet Requiem
ก็เปิด Requiem roana เนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็เข้าตู้ Mystic ก็เตรียมสร้อยแดงเนี่ยกันไปถล่มตู้ได้เลย เก็บหอมรอมริบสร้อยแดงเนี่ยจากหลังตู้เย็นเนี่ยเตรียมถล่มตู้ได้เลยครับในวันที่
Roana through the Mystic 7 starting June 22nd.
22 มิถุนายนนี้นั่นเอง ผมก็จะ ทำการเก็บสร้อยแดงไว้เหมือนกัน
Thank you.
อยากได้น้องเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูสาธิตสกิลของน้องกันครับ ตัวของไลก้าไม้เนี่ยก็ทำการเปิดสกิลไปก่อนเลยครับ สกิล ulti เห็นไหมครับว่าไลก้าเข้า turn ปุ๊บโรน่าเนี่ยกระโดดฟับกระโดดลงมาข้างล่างเลย คือ ผมมองว่าเอาใจสาย speed เลย ที่มี speed ต้น ของตัวข้างหน้าของตัวเริ่ม turn ของเราเนี่ยสูงสูง คือมันไม่ได้ fix ตัวข้างหน้านะครับ คือมัน fix ตัวที่ ผมแปลผิดเมื่อกี้ คือมัน fix ตัวที่เริ่ม turn ของเรา หรือว่าตัวที่มี speed สูงสุดของเราเนี่ย ที่ได้เข้า turn แรก แล้วโรน่าเนี่ยจะทำการเร่งเกจมานั่นเอง ตัวของลีดิก้าเนี่ยก็ทำการเพิ่ม turn cooldown ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ทำการลบ buff ของฝั่งตรงข้ามไป โรน่าเนี่ยก็ใช้สกิล ulti ไปครับ ก็น้องก็ปาดน้ำตาไปหนึ่งที แล้วก็โยนดอกกุหลาบใส่ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนเมื่อกี้ ขออนุญาตนะครับ damage เท่าไหร่วะดูไม่ทัน Damage 3,000 Decrease Combat Readiness Decrease Combat Readiness 1 turn ลด Combat Readiness 1 turn เอ้ยหรือว่าผมแปลผิดวะไอตัวลด cooldown เนี่ยไม่ใช่ลด cooldown นะครับ มันเป็นลด เกจฝั่งตรงข้ามเนี่ย1 turn อันนั้นเมื่อกี้เนี่ย skill ulti เนี่ยผมแปลผิดขออภัยด้วยจริงๆครับทำการสวนมา ก็โลน่าก็ได้เข้า turn อีกแล้ว ทำไมได้เข้า turn เร็วจังเลย
Did you come to see me?
แล้วก็ทำการตีไปครับหนึ่งตีตัวของ พี่คาวลิกไป 4,000 กว่าครับเมื่อกี้โดนไป ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับตัวของโลน่า เอามาเป็นตัวแบบ combo พวกสาย speed เนี่ยได้เลย แบบชิวๆเลยพวกแบบ ซีโออย่างเงี้ยคนที่เล่นซีโอแบบผมเนี่ยที่หยิบซีโอมาบ่อยมากเนี่ย คือใช้ได้เลย
Let me help you.
แล้วก็ดันไป แล้วก็แสดงว่าเป็นตัวที่ยืนข้างหน้านั่นแหละที่ผมแปลเนี่ยถูกแล้วเพราะว่าตัวของลิติก้าเนี่ยเข้า turn แล้วโรน่าเนี่ยได้ทำการเร่งเกจ 100% เลย ครับจิ้มไปอีกรอบหนึ่งครับเลือด 15,000 สำหรับโรน่าตัวนี้
Everlasting beauty.
ทำการใช้ ดอกกุหลาบไป ตายไปเลยครับ ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยโรน่าตัวนี้ จิ้มไปครับไทวิน stun หมูทั้งหมด ก็ตัวของไลกาเข้า turn ไป ตัวของลิติก้าเข้า turn อีกแล้วโรน่าก็ได้เข้า turn อีกแล้วมันเกรียนมากเลยคือ ตัวหน้าเราเนี่ยที่มี speed สูงได้เข้า turn ตัวของโรน่าก็ได้เข้า turn ต่อด้วย เออ เจ๋งดีสำหรับ skill ulti เอ้ย skill ที่2ครับคือ ผมมองว่าป่วนจัดเลยสำหรับ skill ulti เนี่ยครับไล ลูอาเข้า turn ไป แล้วก็ ตัวของโรน่ามืดเนี่ยก็ได้เข้า turn มาเลย
Pitiful thing.
เข้า turn แบบตามตูดมาเลยแบบ 100% เลย คือแซงทุกตัวที่ <laughs> เข้ามาเลย ก็ใช้ skill ulti ไปครับ น้องปาดน้ำตาไปหนึ่งทีโยนกุหลาบไปแล้วก็เอามือมาจับครับหนึ่งทีขอจับหน่อยสิแล้วก็โดนไปครับ ลด ดันเกตฝั่งตรงข้ามไปครับ
Is it my turn?
แล้วก็เข้า turn ของแบวิสอิซิเลียทำการ โจมตีใส่ตัวของอาดินครับเพราะว่าอาดินเนี่ยมีหลบครับ ก็ทำการโจมตีไป
Regret this.
แล้วก็
The shadows.
อาเรียครับทำการเปิด skill ulti ไปครับ ทำให้ทุกตัวเนี่ยซ่อนตัวได้นั่นเอง แล้วก็อาเรียก็ทำการแปะเคาน์เตอร์ให้ตัวเองครับ
Blood spill?
<laughs> ลูอาได้เข้า turn แล้วก็ โรน่าก็ได้เข้า turn ตามตูดมา เออเจ๋งดีวะ เนี่ยครับเกาะแตกด้วยแล้วก็ proc damage ด้วย เป็นตัว support
You know.
ถึง damage ได้ดีเลย ผมมองว่า
Sets me.
เป็นตัว combo counter พวกที่ชอบเล่นทีมที่มี speed สูงๆเนี่ย คือสุดยอดเลย เนี่ยครับดูอาได้เข้า turn อันนี้ตายก่อน ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ดู เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดต patch กันเลย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดต patch ของเดือนนี้กันเลยครับ เดี๋ยวผมขอลดเสียงลงก่อนเสียงดังมากเลย ก็จะมีบอกว่า Requiem roana มีปรับตัวละครใหม่ มีปรับ effect summon ใหม่ครับ คือสวยมาก
Twilight glimmer.
อันนี้ที่เราดูไปก่อนหน้านี้สำหรับ skill ของ
Color
Requiem roana เนี่ยครับ จะมาให้เปิดในวันที่ 22 นะครับ เกือบสิ้นเดือนกันเลย แล้วก็มีปรับ balance skill ตัวละครทั้ง 7 ตัวนี้ก็มีตัวของ Little Queen Charlotte มีตัวของ Spirit Eye Celine มี Jack O นะครับ แล้วก็มี Summer Break Charlotte มีชาลูน มีอรุณกะที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้ปรับมา แล้วก็มีของ Assassin Katuja ก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูแล้วกันว่าปรับอะไรกันบ้าง แล้วก็มีปรับ AF ด้วยทั้ง 3 ใบนี้ แล้วก็มี Side Story rerun ของ Summer นะครับ ก็แน่นอนว่าตัว Summer มาแน่นอน แล้วก็ Background Battle ก็คือสามารถกดปิดหน้าจอในการลงด่านต่างๆเนี่ยได้แล้วเหมือนตัวของที่เราลงดันพวกฟาร์ม hunt ต่างๆเนี่ยที่เราสามารถปิดหน้าจอแล้วเราไปทำอย่างอื่นได้ อันนี้ก็จะมีในตัวของเนื้อเรื่อง Side Story มีตัวของนะครับนั่นแหละครับ Side Story ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็นี่ครับการเปิดกาชาแบบใหม่คือสวยมากขึ้น แล้วก็ World Arena เนี่ยมี buff เพิ่มเข้ามาครับสำหรับตัวของคนที่เล่นสาย RTA แล้วก็ตู้ที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตู้อาบิเกลกับ artifact ของนางเนี่ยก็ยังอยู่สำหรับ Golden Road ครับ อยู่ถึงวันที่ 15 เลยสำหรับ 15 มิถุนายนนี้ แล้วก็ <laughs> หายใจไม่ทันโพลิทิสเนี่ยมาพร้อมกับ artifact Knowledge C ครับโพลิทิสเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับคนที่จะเปิดโพลิทิสแล้วก็ตัวของลุงชาว แล้วก็ artifact ของเฮียแกก็คือ Justice for All นี่ต้องพูดแบบนี้สำหรับลุงชาวก็ค่อนข้างที่จะตก meta ละลุงชาว เปิดโพลิทิสดีกว่าครับ แล้วก็ตัว limited เนี่ยที่ใครยังไม่มีเนี่ยก็แนะนำให้เปิดนะครับสำหรับตัวของ Summer Break Charlotte มาพร้อมกับ Artifact Mother Sunglasses นี่สำเนียงภาษาอังกฤษน่าตบปากมากเลย <laughs> นั่นแหละครับสำหรับตัวของLittle Queen Charlotte ก็ถ้าใครไม่มีเนี่ยแนะนำให้เปิด เพราะว่าเป็นตัว Limited พร้อมกับ Artifact Limited ก็ได้รับการปรับมาใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็ Mythic Summon ครับที่ผมรอคอยแล้วก็ตัวที่รักของผมเองก็คือ Requiem roana อันนี้ไม่ค่อยจะอวยเลย คือเปิดแน่นอนครับ ถ้าได้น้องมาเนี่ยปั้นสุดแน่นอน แล้วก็รหัสเปิดกล่องครับก็คือ Requiem น้องๆบางคนเนี่ยจะหลายคนเนี่ยจะมาถามผมว่าพี่ครับรหัสคืออะไรนี่เลยขึ้นอยู่ตรงหน้าจอเลยคือ Requiem ไงน้องชาย ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการ รีวิว patch แล้วก็เดี๋ยวเราจะค้างหน้าของโรน่าไว้แล้วกัน ก่อนที่เราจะปิดคลิป คือไม่ค่อยจะอวยหรอก คือค้างหน้าน้องไว้แล้วกัน เนี่ยครับ เนี่ยหน้าน้องร้องไห้เลย ใครทำน้องผมร้องไห้ เอาละครับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่กด Subscribe แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะเข้ามาวันเดือนละครั้งด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ น้องเนี่ยน่ารักจริงๆครับ เปิดแน่นอนเพื่อนๆ บ๊ายบาย